ไม่สงบใครรู้ว่าจิตไม่สงบ จิตสงบใครรู้ว่าจิต สงบ เมื่อจิตไม่สงบก็รู้ว่าจิตไม่สงบ เราก็จะได้ความใช้อุบาย จะได้อุบายจากจิตไม่สงบคือมันทุกข์ เพราะมันทุกข์มันจึงไม่สงบเพราะมันไม่สงบจึงจะทุกข์ เมื่อเรากำหนดรู้ทุกข์ก็เป็นของจริง เราจะได้อุบายกว้างขวางกว่านั้นอีกถ้าเราพยายามกำหนดรู้จิตไม่สงบและรู้ทุกข์นะ จะได้ความรู้จากนี่เยอะทีเดียวแหละ เราอย่าไปรังเกียจแต่ทุกข์เกิดขึ้นไม่อยากมันสงบ อันความอยากนี่เองหาไปหามาแทนที่จะรู้ทุกข์ก็ไม่ได้รู้ กลับไปหลงความสุขก็ไม่ได้ ทุกข์ก็ไม่รู้ นี่การภาวนา เพราะฉะนั้นนะ เราต้องทำเรียกว่าอุบายแยบคาย คืออุบายแยบคายนี่สำคัญมาก มันต้องมีเกิดขึ้นกับบุคคลผู้มีความดำริที่ ถูกต้องมีความเห็นถูกต้อง ใช้อุบายใช้สิ่งที่เกิดขึ้น ในปัจจุบันนี่ให้มันได้ประโยชน์ เรียกว่ารู้ปัจจุบัน เมื่อธรรมดาจิตแรกมันก็ยังไม่สงบ ยิ่งเรามาอยู่ในขันธ์ในกายนี้ด้วยความไม่สงบของกายนี่ ความทุกข์ของกายมันมีมาก พอเรานั่งมาแล้วมันเจอทุกข์ก่อนเพื่อนเลย มันเจอทุกข์ในก่อนเพื่อนก่อนใดๆทั้งหมด เพราะฉะนั้นในสัจธรรมท่านจึงตั้งทุกข์ขึ้นก่อน ในอริยสัจ ทีนี้ถ้าเราไม่ชอบทุกข์เกิดความอยากสงบขึ้นมาแล้วก็หา ความสงบไม่ได้จากการหาเพราะเรารู้อยู่แล้ว ความสงบคืออารมณ์มันน้อยความคิดมันน้อยนั่งไปมันเรามาอยู่ในขันธ์ในกายนี่มันทุกข์ เมื่อนั่งไปมันก็เจอทุกข์ก่อน เราก็ต้องยอมรับ ว่าทุกข์มีอยู่จริงทุกข์เพราะเรายึดถือเรายังปล่อยวางไม่ได้ เพราะเราไม่เข้าใจว่าทุกข์นี่เป็นอนัตตา ไม่ใช่อัตตา นึกว่ามันแยกไม่ออก เข้าใจว่า เหมือนกับ น้ำ เค็ม มันเป็นเนื้อเดียวกันเรานึกว่าเป็นธาตุอันเดียวกัน ทุกข์กับจิตใจเราก็นึกว่าเป็นธาตุอันเดียวกันแท้จริงมันแยกกันได้เหมือนกับ น้ำกับความเค็มของน้ำมันคนละธาตุกัน แต่เราจะแยกโดยกรองด้วยหยาบหยาบก็ไม่ได้ แยกจริงๆก็ไม่ต้องอาศัยความร้อน ต้มกลั่นเป็นไอออกมา น้ำละเอียดกว่า เป็นไอออกมา กระทบความเย็นกลับเป็นน้ำขึ้นมาอีก นี่ได้น้ำที่บริสุทธิ์ไม่มีรสเค็มเลย ทุกข์เป็นเวทนาที่หยาบ ไม่ใช่จิต แต่อาศัยผัสสะมันเกิดขึ้นคืออุปทานนี่เอง เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ไม่หวั่นไหวในเรื่องทุกข์เกิดขึ้นแล้วก็ ภาวนา บริกรรมอะไรแล้วก็ทำงานส่วนนั้นเฉยในทุกข์ไปก่อน ถ้าจิตของเราไม่หวั่นไหวในเรื่องทุกข์เฉยไปเฉยไปไม่สนใจ มันก็ ผัสสะไม่มีถ้าผัสสะขาดแล้วก็ทุกขเวทนามันก็ขาดคือ มันไม่ต่อ จิตมันไม่ต่อ ในรูป นามมารูปมันไม่ต่อกัน จิตก็ไม่ต่อในนามรูป มันอยู่สงบ ปล่อยวางได้ ทีนี้เวทนาที่หยาบคือทุกข์หมดไป แต่เวทนายังไม่หมดนะ ก็ยังสุขเกิดขึ้นแต่มันก็มีประโยชน์ มีประโยชน์ต่อมรรคความสุข เพราะให้เกิดใจผ่องใสเกิดใจสะอาด ขึ้นมา มีกำลังใจให้เกิดศรัทธา เพราะฉะนั้นเราพยายามกำหนดหลักและจับหลักอันนี้ให้ได้ ระวังจิตของเราให้มาก ไม่ให้หลง ทุกข์เกิดขึ้นก็อย่าหวั่นไหวอย่ากลัวจนเกินไป อย่าไปคิดสร้างทุกข์ให้มันกำเริบขึ้นมาเดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวแบบนี้ขึ้นมา มันไม่เป็นดอก ประการที่สองสัญญา ที่ปรุงขึ้นในจิตเกิดขึ้นในจิตเอง ที่เราได้ยินได้เห็นจากการงานจากการกระทำหลายๆอย่างมันก็เป็นอารมณ์ทั้งนั้น ถึงแม้เราเลิกจาก อดีตที่ผ่านมาแล้วแต่สัญญามาเก็บไว้ พอจิตมานั่งสมาธิ อันนั้นมันโผล่ขึ้นมามันเพราะ มันไปอยู่ในสัญญาเหมือนกับ อัดเทปเสียงนี่แหละ มันไปอยู่ในม้วนเทปหมดเสียงเหล่านั้น พอมาเปิดมันก็ออกจากนั้น เทปธรรมชาติของคนเราก็คือสัญญานี่เอง ที่มันเก็บที่บันทึกไป หลายอย่าง ลบยากที่สุด ทำความดีไว้บันทึกความดีไว้ก็ไม่มีใครลบได้ จนกว่าจะเป็นผลขึ้นมา ทำความชั่วก็เหมือนกัน ลบยาก เราสังเกตดูเรื่องไม่ดีตั้งแต่เล็กๆน้อยๆแบบ ยังไม่ลืมนะ แต่เรื่องความดีก็เหมือนกันแต่เล็กๆน้อยๆเคยทำอะไรบ้างพอรู้แต่มันก็จำได้ตลอด ไม่ลบได้ง่ายไม่อยากรู้มันก็รู้ อันนี้จะกลายมาเป็นอารมณ์ที่ก่อกวนไม่ให้สงบ เพราะฉะนั้นท่านจึง พยายามให้มีสติ ตัวเดียวเท่านั้นน่ะที่จะตัดสิ่งเหล่านี้ได้ สติก็ต้องปัจจุบัน ธรรมที่ระลึกก็ต้องปัจจุบันเป็นคู่กับสติ ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นลมหายใจมีปัจจุบันไม่มีอดีตไม่มีอนาคต ท่านยังสอนให้กำหนดลมหายใจเข้าออก ลมอดีตมันก็ไม่มีมัน ไม่ปรากฏ ลมอนาคตก็ไม่ปรากฏ ลมหายใจมีแต่เฉพาะปัจจุบัน จึงเพื่อให้กำหนดลึกอารมณ์ปัจจุบัน ได้เป็นอย่างดีเพื่อสติเกิดปัจจุบัน อยู่ปัจจุบัน ทีนี้ ธรรมที่เกิดปัจจุบันอะไรเฉพาะหน้าก็คือทุกข์ในที่แรก ทุกข์นั้นแท้จริงนั้นเวทนามันเป็นอนิจจามันมีชั่วระยะหนึ่งถ้าเราไม่เผลอ ถ้าจิตตั้งได้ดีนะ มันไม่ต่อขึ้นมาอีกมันก็ดับ ไปแล้ว ถ้าไม่มีเผลอไม่มีความหลง กุศลธรรมแก่กล้ามันก็ จิตก็เป็นสมาธิเป็นหนึ่งเอกัคคตารมณ์เกิดขึ้นได้ รับรองจิตให้สงบตั้งมั่น แต่ถ้ากำลังสมาธิกำลัง นี่ไม่พอมันเผลอขึ้นอีกมันก็ต่อมาอีกเวทนาก็ไม่มีที่สุด ดับยังไม่ได้ เพราะจิต ไปต่อ เพราะความเผลอเพราะสัญญานั่นเอง จึงพยายาม ทำความดีระลึกถึงความดี <coughs> ก่อนจะนั่งสมาธิระลึกถึงศีล ศีลก็ต้องมีในตัวของเราถ้าไม่มีก็ระลึกไม่ได้ นึกศีลก็ระลึกถึงกายของเราที่เราไม่ ปัจจุบันที่เรา สำรวมไปแล้วคือสำรวมกายนี่เอง วาจาก็สำรวม กายเราก็นั่งเรียบร้อยวาจาเราก็ ไม่ได้ใช้